วันนี้เรามาแจกเคล็ดลับในการกินฟ้าทะลายโจรกินอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ สมุนไพรฟ้าทะลายโจรมีชื่อถิ่นว่า ฟ้าทะลาย น้ำลายพังพร สามสิบดี ตายายคลุม ฟ้าสถาน พญากันฮู ฟ้าสาง เมฆทลาย ขุนโจรห้าร้อย ชื่อต่างๆแล้วแต่จะเรียกแต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกัน นครศรีธรรมราชบ้านเราเรียกฟ้าทลายโจร สรรพคุณฟ้าทลายโจร ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายได้ดีอีกด้วย แล้วก็ช่วยรักษาโรคเบาหวาน ด้วยการต้มทั้งห้าพร้อมกระชาย ต้มรวมกับใบเตย ช่วยลดเบาหวาน และความดันได้ดีอีกด้วย และฟ้าทลายโจรยังลดอาการไข้หวัด ได้ดีทีเดียว ลดอาการอักเสบไอเจ็บคอทอนซิลอักเสบ และลดอาการปวดกล้ามเนื้อได้อีกด้วย ประโยชน์ของฟ้าทลายโจรนานาสารพัดเป็นที่รู้กัน ทางร้านขายยาแผนปัจจุบันขาดตลาดเกือบทุกร้านทีเดียวในตัวเมือง วันนี้ผมโชคดีมาก ไปเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ในสถานที่ออกกำลังกาย ท่านสุขภาพดีมากทีเดียว เดินวันละแปดกิโลทุกวัน เดินเร็ว ขนาดเด็กอายุสี่สิบกว่าๆยังตามไม่ทันเลย ในขณะที่ท่านเองอายุ เก้าสิบสี่แล้ว สุดยอดจริงๆ ก็ถามว่าดูแลตัวเองอย่างไร เดี๋ยวน้องๆหลานๆ จะได้เอาเป็นแบบอย่างบ้าง ท่านบอกว่ามีสิ สิ่งสำคัญคือมีวินัยให้กับตัวเอง คือการกิน การนอน การออกกำลังกาย การถ่าย เป๊ะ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  ส่วนโรคประจำตัว ท่านบอกว่าไขมันความดันเบาหวานไม่มีอะไรสักอย่าง เยี่ยมจริงๆ และที่สำคัญมีสมุนไพรตัวหนึ่งที่กินอยู่หลายปีแล้ว คือฟ้าทลายโจร แต่วิธีกินของท่านไม่เหมือนกับชาวบ้านเขา จะกินอย่างไร ตามไปดูพร้อมกัน พอดีในสวนสาธารณะที่ไปออกกำลังกาย ต้นฟ้าทะลายโจรพอหาได้อยู่ ท่านบอกว่าเป็นวิธีที่ได้ผลเต็มร้อยเลย คือให้เลือกหาใบฟ้าทะลายโจรสดๆ ไม่ต้องไปต้มไปอะไรยุ่งยาก หลังจากได้มาแล้ว ให้เอาไปล้างน้ำให้สะอาด เอาไปล้างอีกหลายๆรอบเพื่อมั่นใจว่าจะไม่มีสิ่งแปลกปลอมปะปนอยู่ด้วย และเอาใบสดๆนั้นแหละ มาขยี้ขยี้แบบตัวอย่างที่ท่านแนะนำ หลังจากนั้น ให้เอามาเหน็บไว้ที่ปาก ไม่ใช่เคี้ยวนะครับ ถ้าเคี้ยวแล้วจะขมมาก เอามาเหน็บเหมือนกับเหน็บยาเส้นเหมือนคนโบราณ ครับผมลองทำดูอย่างที่ท่านบอก ไม่ขมครับ มันจะค่อยละลายทีละนิดทีละนิด แล้วก็ค่อยๆหมดไป สุดยอด ตอนนี้ผมวันสองวันจะทำสักครั้งหนึ่ง ไม่ได้ป่วยแต่ป้องกันไว้ก่อน และที่สำคัญไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น ประโยชน์ของฟ้าทะลายโจรมากมาย เหมือนที่กล่าวมาแล้วเบื้องต้น
ดูคลิปนี้จบแล้ว ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมแชร์เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในโอกาสต่อไป และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ